เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ เอฟ ซี ซี ที สำนักงานข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทย นำโดยคุณสมพงษ์สะแก้ว Founder Executive Director มิสเตอร์โซโมออง ซี อี โอ ห้าสิบ ที วี Live คุณอิทธิพัฒน์ภูกิจจีรพร ผู้บริหารแคมเปญและหาองค์กรแนวร่วม คุณวรินทร์คงคามี ผู้บริหารโครงการประกวด และคุณธงดนัยแตงอวบ ผู้จัดการกองประกวด ได้ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว Miss and Mister Myanmar Talent Star in Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคผู้สนับสนุนโครงการ โดยมีดรรมิดานกไทยเจริญ ซี อี โอ บริษัทสยามนกไทย ห้าสิบสี่ จำกัด และบริษัทวันเนอร์คอสเมตจำกัด อาจารย์สวภาเทพหัสดินณอยุธยา มาช่วยอบรมปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์และพัฒนาบุคลิกภาพ และดรลินลดาเพชรทลุง ดรอมรรัตน์สันนุจิต ประธานบริษัท พี ดี รีเบย์ พร้อมแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานค่ะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จะเฟ้นหาดาวประดับวงการบันเทิงที่มีความโดดเด่นด้านการร้องเล่นเต้นและเดินค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนั้นจะเป็นคนพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และมีความสามารถมั่นใจกล้าแสดงออก ชายหญิงอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี เพื่อเฟ้นหา The Winner และรางวัลสาขาต่างๆ รวมมูลค่ารางวัลนับล้านบาทค่ะ สนใจส่งใบสมัครมาได้ที่เพจ Myanmar Talent Star in Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือเพจ ห้าสิบ ที วี ค่ะ
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်ကတော့ fifty T V က Founder and C E O ဦးစိုးမိုးအောင်ဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ရဲ့ fifty T V ကနေပြီးတော့ main sponsor လုပ်ပြီးတော့အဓိကဒီမြန်မာ Talent Star in Thailand နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်သုံးကိုပြုလုပ်ရခြင်းရည်ရွယ်ချက်ကတော့ထိုင်းနိုင်ငံမှာရောက်နေတဲ့မြန်မာတွေရွှေ့ပြောင်းလုပ်သမားတွေအတွက်မဟာထူးအခွင့်အရေးကိုပေးချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအစီအစဉ်လေးကိုတင်ဆက်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
อยากจะอธิบายว่าที่งานนี้ที่ก่อตั้งขึ้นมาค่ะ สำหรับเขาเขาอยากจะให้แรงงานพม่าที่อยู่ที่ไทยอะค่ะ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งที่มีมีความหมายแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าอะไร มีชีวิตที่ชีวาที่ดีค่ะ ต้องการที่ก้าวไปข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนคอนเซปต์ในงานนะครับ เราก็เน้นที่ความในรูปแบบของความทันสมัยนะครับ รูปแบบของทันสมัย แล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าครับ สุดท้ายเลยเราก็อยากจะฝากให้ทุกท่านก็คือร่วมกันสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ยกระดับคนพม่าที่อยู่ในไทยนะครับ ให้มีให้มีอีกระดับหนึ่ง ง่ายๆภาษาชาวบ้านเราง่ายๆคือ สร้างสะพานสู่ดวงดาวนะครับ เรามาด้วยกันสนับสนุนด้วยกันครับ ถูกต้องนะครับ คือเราจะเริ่มตั้งแต่เดือน ปิดรับสมัครตั้งแต่กลางกลางเดือนมกรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำเป็น Talent ออกมา เก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับ ทุกคนจะได้เข้ามาฝึกการแสดง ฝึก acting ฝึกเดินแบบฝึกฝึกร้องเพลงทำทุกอย่างตามมาตรฐานของการเป็น entertainer ที่ดีครับ เป็นศิลปินที่ดีต่อไปครับ คุณสมบัติเลยนะครับก็คือ อย่างน้อยก็คือ มีเรื่องของคุณสมบัติหน้าตาและรูปร่างที่ดีนะครับ แล้วก็ และก็ความสามารถในการแสดงเป็นหลักและที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องการร้องเพลง การเดินแบบการอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนการ ปั้นศิลปินขึ้นมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านนะครับเออตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย จนถึง สิบห้า มกราครับ อ๋อเก็บตัวที่มหาชัยครับที่ ห้าสิบ ที วี Live ฮะเราจะเก็บตัวที่นั่น และเป็นเหมือน school เป็นเหมือน academy ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกว่าจะพบดาว แล้วเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ มากมายจริงๆฮะ เงินรางวัลนี่ตอนแรกเราคิดไว้น้อยๆ ตอนนี้ทั้งหมดเป็น ห้าแสน บาทฮะ รวมๆแล้วเป็นเงิน ห้าแสน บาท
ที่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 หนึ่งสามแสน
อ่า ที่หนึ่งสามแสน
สองสามแสนที่ที่สามห้าแสน ที่สี่ที่เอ่อ ที่ที่สี่ห้าแสน
ห้าใช่
ที่ห้าสาม
ครับ
ที่สี่สามห้าหมื่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ที่หนึ่งสามแสนแน่ๆฮะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่จะส่งมอบให้กับพี่น้องแรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานในประเทศไทยนะครับที่เราจะมีการประกวด Miss and Mister Myanmar Talent Star Thailand นะครับเป็นพื้นที่ที่ทำให้พี่น้องแรงงานเนี่ยมีพื้นที่แสดงออกมีพื้นที่สาธารณะมีพื้นที่ส่งเสียงแล้วก็เขาสามารถที่จะมามีส่วนร่วม ยกระดับ คุณภาพชีวิตร่วมกับพวกเรานะครับทางมูลที่ แอล พี เอ็น นะที่ที่มีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพชีวิตเราทำหลากหลายและเวทีนี้เป็นเวทีแห่งความสุขที่จะส่งมอบให้กับพี่น้องแรงงานข้ามชาติของเขาเหล่านั้นก็อยากจะให้พี่น้องแรงงานข้ามชาติเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดครับ
ส่วนเรื่องซีรีส์นะครับ เราก็จะนำนักแสดงไทยนะครับ ร่วมกับ ผู้เข้าประกวดที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง สอง สาม มาแสดงเป็นครั้งแรกระหว่างนักแสดงไทยกับนักแสดง พม่า แสดงร่วมกันนะครับ แสดงแสดงร่วมกันครับ แสดงร่วมกันแล้วก็ มีความเป็นวายอยู่เล็กๆด้วย แอบบอกด้วยนะครับ มีความเป็นวายอยู่เล็กๆด้วย ก็ตรงนี้อาจารย์ค่อนข้างที่มีตลาดตรงนี้อยู่ในมือ แล้วก็ได้นักเขียนดีๆ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ออกมาให้ให้ให้ได้รับชมกันอีกครั้ง เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เป็นนักแสดงไทยกับนักแสดงพม่าร่วมกันมาเล่นวายด้วยกันนะครับ ฝากด้วยครับ
ผู้สนใจเข้าร่วมประกวดนะฮะก็ ติดตามตามเพจชื่อนี้เลยครับ Miss Miss and Mister Myanmar Talent Star in Thailand ตามนี้เลยครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจาก Facebook ของ แอล พี เอ็น เพจแอปพลิเคชัน ห้าสิบ ที วี นะครับแล้วก็สามารถ walk in เข้าไปที่ ห้าสิบ ที วี ที่สมุทรสาครหรือที่ แอล พี เอ็น ที่สมุทรสาครได้ครับ
ครับการประกวดในครั้งนี้ครับคิดว่าเป็นการพัฒนาและการยกระดับนะคุณภาพชีวิตแรงงานของเรานะครับให้มีเวทีนะครับให้มีเวทีในการแสดงออกนะครับ การประกวดในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ค้นคว้าหาผู้ที่มีเขาเรียกว่าความสามารถอย่างเดียว เรายังพัฒนาไปถึง
เรื่องของบุคลิกภาพการแสดงออกนะครับ ไปเล่นซีรีส์นะครับ ทางอาจารย์แบนได้เตรียมตัวไว้แล้วนะครับ เพราะงั้นการยกระดับครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับ ครั้งแรกนะครับของแรงงานปกตินะฮะให้เป็นระดับสากลนะถึงเป็นมิติใหม่ของการพัฒนานะกลุ่มแรงงานนะแล้วก็พัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะครับ ถือว่าเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะถ้าครั้งนี้นะได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็ศักยภาพแรงงาน หรือศักยภาพของมนุษย์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาในครั้งต่อไปและปีหน้าต่อไปเราก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับอาจจะเป็นเมียนมาเป็นลาวกัมพูชาหรืออื่นๆก็ได้นะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับในเพจนะครับ แอล พี เอ็น แล้วก็ ห้าสิบ ที วี Live นะฮะ นะครับขอฝากติดตามครับ